อนุโมทนาบุญกับทางธุดงคสถานชลบุรีที่ได้จัดพิธีบุพเปตพลีอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระครับณ ธุดงคสถานชลบุรีนะครับได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อวันพระแรม สิบสี่ ค่ำเดือน เก้า โดยที่ผ่านมานะครับพระอาจารย์ได้นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ให้ชาวพุทธได้นำมาประพฤติปฏิบัติตามเพื่อความดับทุกข์พบสุขที่แท้จริงตามอริยมรรคมีองค์แปดประการพร้อมจะได้เข้าใจเนื้อหาสาระสำคัญของบทสวดมนต์นี้ด้วยจากนั้นพระอาจารย์ได้นำทุกท่านนะครับนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส และอุทิศบุญกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วไปสู่สัมปรายภพที่งดงามเพราะทุกวันพระจะเป็นวันที่กระแสบุญนั้นไปถึงผู้ล่วงลับได้โดยตรงผู้ที่มีทุกข์ก็จะได้พ้นทุกข์ผู้ที่มีสุขอยู่แล้วก็จะได้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนั้นนะครับสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายภัตไตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์สำหรับบรรยากาศงานบุญในวันนั้นนะครับสาธุชนทุกท่านก็เห็นความสำคัญของการมาทำบุญทุกวันพระพร้อมกับชักชวนบุคคลอันเป็นที่รักมาร่วมกันประกอบบุญญกริยาโดยเฉพาะปฏิทานามัยครับบุญที่สำเร็จจากการอุทิศบุญให้แด่บุคคลอันเป็นที่รักของเรานั่นเองสิ่งเหล่านี้เป็นการสะท้อนนะครับว่าชาวพุทธนั้นเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทิตาครับคือการระลึกถึงคุณของบุพการีผู้มีพระคุณแม้ว่าท่านจะละจากโลกใบนี้ไปแต่ที่สิ่งที่สิ่งที่จะส่งไปให้ท่านเหล่านั้นได้นะครับก็คือบุญกุศลที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญนั่นเองดังนั้นอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ประกอบบุญญกริยาในวันพระที่ผ่านมาครับ